สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับ รายวิชานี้ก็จะเป็นรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นป .สาม ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ แปด ระหว่างวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดยคุณครูไพฑูรย์รัตนกูลก็จะให้ความรู้กับนักเรียน เราจะมาเรียนรู้กันถึงเรื่อง การเทียบศักราช ที่สำคัญตามปฏิทินนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่อง ที่สำคัญที่นักเรียนต้องเรียนรู้ในวิชาประวัติศาสตร์ชั้นป .สาม นะครับ ซึ่งสอดคล้องกับตัวชี้วัดที่ สี่จุดหนึ่ง ป สามทับหนึ่ง เทียบศักราชที่สำคัญตามปฏิทินที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้คือหมายความว่านักเรียนเรียนจบเรื่องนี้แล้วนักเรียนสามารถเทียบศักราชได้นะครับไม่ว่าจะเทียบศักราชเป็นพศ เปลี่ยนมาเป็นกศ กศเปลี่ยนมาเป็นพศนะครับ ในเรื่องของปฏิทินก่อนนะครับปฏิทิน ปฏิทินซึ่งมีอยู่ทุกบ้านนั้น ปฏิทินมีความสำคัญอย่างไรบ้าง บอกประโยชน์อย่างไรบ้างครับ ปฏิทินก็จะบอกเกี่ยวกับเรื่องของ วันที่เดือนปีปศ ปีกศ แล้วก็ปีนักกษัตริย์นะครับ ปฏิทินบอกวันสำคัญต่างๆปฏิทินบอกข้างขึ้น ข้างแรม ปฏิทินบอกวันทั้งเจ็ดวันได้แก่วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์และปฏิทินยังใช้ประโยชน์อีกหลายๆอย่างนะครับ ถ้าพูดถึงปีนักกษัตริย์ของไทยเรา ปฏิทินก็จะบอกปีนักกษัตริย์เช่นเดียวกันนะครับ ปีนักกษัตริย์ของไทยเรานี้มีทั้งหมดสิบสองปีด้วยกันก็จะมีสัตว์เป็นสัญลักษณ์ของแต่ละปี เช่นว่าปีที่หนึ่งก็คือปีชวดก็คือหนูปีที่สองปีฉลูงัว ปีที่สามปีขานคือ ปีขานคือเสือ สี่ปีเถาะคือกระต่ายห้าปีมะโรงคืองูใหญ่งูใหญ่นี้หมายถึงมังกรด้วยนะครับ ปีต่อมาปีมะเสงงูเล็กปีมะเมีย ม้าปีมะแม่แพะ ปีวอกลิงปีระกาไก่ปีจอสุนัขปีกุล ปีกุลก็คือปีหมูนะครับนะส่วนปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ตรงกับปี ฉลูนะครับก็คือวัว ในส่วนของปฏิทินนะครับถ้าเกิดว่านักเรียนสามารถนำปฏิทินมาเรียนรู้คู่กับใบงานนี้ได้ก็ยิ่งดีนะครับ ในปฏิทินก็จะบอกปีปศนะครับ ในปฏิทินก็จะบอกปีปศ ปีกศ ปศนี่ย่อมาจากคำว่าพุทธศักราชกศย่อมาจากคำว่าคริสตศักราชซึ่งเกี่ยวข้องกับศาสนานะครับ ประเทศไหนก็ตามที่นับถือศาสนาพุทธ ก็จะใช้ปีปศก็คือพุทธศักราช ประเทศไหนที่นับถือศาสนาคริสต์ก็จะใช้กศคริสตศักราชแต่ในส่วนของประเทศที่ใช้พุทธศักราชก็จะใช้ควบคู่กับคริสตศักราชนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับศาสนาก็คือปศก็ศาสนาพุทธกศก็ศาสนาคริสต์ ซึ่งถ้าสังเกตว่าระหว่างปีปศ กับปีกศนั้น ก็จะมีตัวเลขต่างกันนะครับอาจารย์ว่ากศปัจจุบันก็คือกศสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับปศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในปฏิทิน ของเรานั้นก็จะระบุทั้งปีปศ และปีกศ ซึ่งระหว่างปีปศกับปีกศนั้นก็จะมีช่วงระยะเวลาต่างกัน ห้าร้อยสี่สิบสาม ปีนะครับ เรามาเทียบศักราชกันดูนะเรามาเทียบศักราชกันดูนะครับ ในส่วนของศักราช นะครับ ในส่วนของศักราชนั้น ถ้าต้องการเปลี่ยนพศ เป็นกศ ให้นำห้าร้อยสิบสาม ไปลบกับพศ ถ้าต้องการเปลี่ยนกศเป็นพศ ให้นำห้าร้อยสิบสามไปบวกกับคศนะครับดังตัวอย่างที่คุณครูจะได้ นำเสนอกับพวกเรานะครับให้พวกเราช่วยกันคิดด้วยนะครับอ่าแล้วก็ดูตามไปด้วย เช่นว่าเราจะเปลี่ยนปีปศมาเป็นกศ ปัจจุบันก็คือปศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เราก็นำสอง เราก็นำตั้งด้วย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลบด้วย ห้าร้อยสิบสาม ก็จะจะเท่ากับ สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งปัจจุบันก็ตรงกับปีกศสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ เปลี่ยนกศ เป็นพศ นำปีกศ มาบวกด้วย ห้าร้อยสิบสาม จะได้เท่ากับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นปัจจุบันก็คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ดังตัวอย่างตรงนี้นักเรียนช่วยกันคิดด้วยนะครับ นักเรียนเกิดกศ สองพันเก้า ตรงกับปีพศใด สองพันเก้า นะครับวิธีการคิดก็คือนำปีกศสองพันเก้า มาตั้ง บวกด้วยห้าร้อยสิบสามนะครับก็จะได้เท่ากับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นักเรียนเกิดปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ หรือนักเรียนเกิดปีพศสองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเราก็นำปีปศมาตั้งลบด้วยห้าร้อยสิบสามก็จะได้เท่ากับ สองพันสิบสอง นักเรียนก็จะเกิดปีคศสองพันสิบสองนะครับนี่คือหลักในการคิดการเทียบศักราชระหว่างปีพศ กับปีคศนะครับ คุณครูขอฝากเน้นย้ำว่า นักเรียนนอกจากว่าศึกษาในใบความรู้แล้วก็ทำใบงานแล้วนะครับทำใบงานใบกิจกรรมวิชาประวัติศาสตร์ที่ ผู้ปกครองรับไปแล้วนะครับเพื่อนักเรียนได้ เสริมทักษะการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์นั้น คุณครูขอฝากแบบทดสอบออนไลน์จำนวนสองชุดด้วยกันนะครับ ชุดที่หนึ่ง ก็จะเป็น เรื่องการใช้ศักราชตามปฏิทินไทยและ ปฏิทินสากลนะครับนะก็จะเป็นลักษณะของเป็นข้อสอบออนไลน์ซึ่งนักเรียนสามารถทำลงในโทรศัพท์ หรือว่าโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับแล้วก็เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วส่งเสร็จแล้วก็จะมามาประมวลผล ในโน้ตบุ๊กของคุณครูในโปรแกรมของคุณครูนะครับ กับชุดที่สองนะครับ ชุดที่สอง ชุดที่สองก็จะเป็นการ เรื่องของการเทียบศักราชที่สำคัญตามปฏิทินนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสิบข้อเช่นเดียวกัน นะครับก็นักเรียนทำทุกคนเลยนะครับเพราะว่าคุณครู จะเป็นข้อมูลในการเก็บคะแนนของนักเรียนด้วยนะครับ ซึ่งนักเรียน คนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับก็สามารถที่จะ สอบถามมายังคุณครูประจำชั้น ซึ่งคุณครูประจำชั้น ก็จะประสานกับคุณครูประจำวิชานะครับเพื่ออธิบายให้นักเรียนเข้าใจได้ยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับในวันนี้ วิชาประวัติศาสตร์ชั้นป สาม นะครับก็จะพบปะกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ